สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีช่องน้องก้อยเรืองแสนค่ะพี่น้อง มื้อนี้หนูก็สิออกมาเว้าขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นทางญาติพี่น้องเนาะค่ะ หลายๆ ฝ่าย มื้อนั้นก็สิได้ลบคลิปนะพี่น้อง เพราะว่ามันอาจสิบ่ดีทางเขาน่ะนะ ทางฝั่งทางพุ้น ฝั่งทางน้องเขานะคะพี่น้อง เฮาก็เว้าความจริงเนาะ แล้วก็ข้อยก็มีความกดดัน แล้วก็สิบ่ให้เว้าอิหยังเลย มันก็เป็นไปบ่ได้นะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็มีความกดดัน เพราะว่าเฮามีจิตใจบริสุทธิ์ เฮาเฮ็ดนำ เฮาก็ฮู้ว่าเฮาให้ความฮักความแพงนี่เต็มที่ แต่ในส่วนที่เพิ่นจะคิดจั่งใดนั่น แล้วแต่ มันห้ามความคิดกันบ่ได้ ความคิดของเฮาก็มีแต่ว่าคิดดีทำดี แล้วก็ปกป้องอยู่ตลอด จั่งที่พี่น้องเคยให้เคยด่า พี่น้องเคยเตือนหลายๆ คนเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิอยากสิออกมาเว้า ออกมา ไม่เว้าในทางที่ดี แล้วก็ส่วนที่ประทับใจนะคะ ยังไปบ้านเพิ่น พ่อแม่เพิ่นก็ดูแลอย่างดี ก็พาเฮ็ดกับข้าว มีกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว ก็คือความประทับใจ ญาติพี่น้องเพิ่นก็ฮักแพงเพิ่นคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ถึงจะอยู่ในสถานะ เราไม่ใช่ว่าเป็นศัตรูกัน เพราะว่าทุกอย่างเฮาเฮ็ดด้วยใจ น้องก้อยบ่ได้ถือโทษโกรธหยังเด้พี่น้อง แม้กระทั่งข้อยลงไปเที่ยวเมืองไทย ลงไปหาพ่อหาแม่นี่ ข้อยยังสิเหมารถตู้ส่วนตัวไปเยี่ยมไปยามพ่อแม่ ไปเยี่ยมไปยามครอบครัวเพิ่น แบบเฮาต่างไปท่องเที่ยวนะพี่น้อง ก็สิไปในครอบครัวเฮานี่ล่ะ ไปเยี่ยมไปยามไปถามข่าวเบิ่ง บ่ได้โกรธได้เกลียด พี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดด้วยใจ บ่แม่นว่าเฮาสิทำด้วยมือ ไม่ใช่ว่าจะรบด้วยตีนนะพี่น้อง ขอบคุณเจ้าภาพออกพรรษาเนาะค่ะ ทางหลวงอา ทางหลวงอา ทางประเทศเบลเยียมนะคะ เห็นทักมา เพราะว่าคุยงานแล้วเมื่อกี้นี่ ออกพรรษา น้องก้อยก็สิรับงาน ก็สิเดินสายยุโรปนี่ค่ะ รับใช้พ่อแม่พี่น้อง รับใช้ลอยกระทงนี่เนาะค่ะพี่น้อง ทีแรกก็สิบ่รับงานเด้ ว่า โอ้ย มานั่งโศกนั่งเศร้าอยู่ หลวงอาก็ว่า โยม ว่าซั่น เป็นจั่งใด มาเด้อ มาเด้อ มาหาเอาบุญ ว่าซั่น ก็นั่นล่ะ ก็เลยว่า เออ รับงานไปร้องไปรำไปมอบความสุข ให้พี่ให้น้องทางยุโรป บ่ว่าสิเป็นศิลปินนักร้องก็ทักมาหลังไมค์ พ่อแม่พี่น้องครอบครัว ให้กำลังใจเต็มที่นะพี่น้อง เฮามีจิตใจบริสุทธิ์ เฮาบ่ได้ไปฆ่าไปแกล้งเขา ทุกอย่างเฮาก็เฮ็ดด้วยใจ ถึงสิจั่งใดก็แล้วแต่ก็อยากฮักแพงคือเก่า บ่ได้เป็นศัตรู จั่งซี้เพิ่นบล็อกไอ้เฟซ บล็อกไอ้ คราวที่แล้วนะบล็อกเป็นเดือนนะพี่น้อง มีความเจ็บปวดแฮงเนาะ แบบเฮาส่ำตายทั้งเป็นเลยนะพี่น้อง อ้าว บล็อก บล็อก บล็อกกันเฮ็ดหยัง คือจั่งเฮามีแต่ความดีความงาม มีแต่ความฮักแพง เป็นหยังคือสิต้องบล็อกกัน จั่งซี้นะ เป็นหยังคือสิต้องบล็อก บล็อกคือจั่งคือเฮาเป็นคนบ่ดี เป็นคือเฮาเป็นพวกชั่วแฮง บ่ดีแฮงแท้บ่ จั่งซี้นะ คือจั่งมีแต่คุณงามความดีให้ บ่ได้ถือโทษโกรธน้องเขาเด้ บ่ได้ถือโทษโกรธเป้เลยนะ มีแต่ความฮักความแพง มีแต่ความดีความงาม ยังบอกอยู่ว่า ถ้าเจ้ามีคนดีกว่าข้อยดูแลเจ้าได้ หรือว่าเจ้าสิไปใช้ชีวิตร่วมกัน ไปโลด พร้อมฮักอีหลี แพงอีหลี ก็เลยว่า เจ้าสิเฮ็ดหยังขอให้คุณมีความสุข ก็เห็นคุณไปกินไปเล่นไปเที่ยวกับหมู่ ยิ้มแย้มแจ่มใส ลงเฟซ ลงสตอรี่ หรือว่าลงในติ๊กต็อก ติ๊กต็อกก็โดนบล็อกแล้วนะคะ แล้วก็เขาสร้างเฟซใหม่ขึ้นมา น้องก้อยก็ให้แอดมินติดตาม หลายคนว่า เอ้า ติดตามเขาทำไม ติดตามเพื่ออะไร มีประโยชน์อะไรกับชีวิต มีประโยชน์ก็คือว่า เฮาก็อยากรู้ความเคลื่อนไหว ว่าอยู่ดีมีแฮงบ่ เจ็บไข้ได้ป่วยบ่ แล้วก็มันคือมันได้ฮักแพง แล้วก็ฮู้เขาไปได้ดี เฮาก็ดีใจนำ จั่งซี้นะพี่น้อง จิตใจบ่ได้มีหยัง แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณา และพี่น้องก็เบิ่งทางครอบครัว ทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ให้กำลังใจน้องก้อยคือกัน น้องสาวก็บอกว่า อย่าถือโทษโกรธครอบครัวหนูเด้อ ครอบครัวหนูก็ฮักพี่ก้อยคือเก่า พี่ก้อยก็เลยว่า แต่ว่าอ้ายหนูนั่นห้ามความคิดบ่ได้ ก็เลยว่าแม่นอยู่ พี่ก้อยก็บ่ได้ถือโทษโกรธครอบครัว บ่ได้ถือโทษโกรธพ่อแม่พี่น้องเจ้าดอก มันห้ามความคิดลาวบ่ได้ พี่ก้อยก็ได้ตั้งแต่ตามใจลาว ก็ได้ตั้งแต่ความฮักความแพงต่อลาว ก็นั่นล่ะพี่น้อง อยากออกมาเว้าอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เทื่อนี้บ่ลบดอก เพราะว่าอยู่ต่างประเทศก็เหงาพอแฮงแล้ว ก็มาสู้ชีวิตอยู่แล้ว ถึงสิฮ้องไห้ไฟน้ำตาจนไหนงานก็ต้องเดิน เพราะว่าข้อยอยู่เมืองนอก ข้อยบ่โตคนเดียวเด้ ลาวก็ฮู้ ลาวฮู้นิสัยข้อยดี ก็มีตั้งแต่แม่นวลคอยปลอบใจ อยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อยู่ใกล้ พ่อคุณแม่แม่น้ำฝน แม่เอื้อง อะไรทางสถานทูต คุณโจคุณจิ๋ว หรือว่าหลายๆคนทุกหน่วยงานเนาะ ก็ให้กำลังใจผู้อยู่ใกล้ ก็บอก น้องก้อยต้องสู้เด้อ น้องก้อยคนเก่ง ต้องสู้ สู้เด้อ เฮาห้ามความคิดน้องเขาบ่ได้ดอก เพราะว่าเขายังน้อย เขาอายุยังน้อยอยู่ ปล่อยเขา ก็ปล่อย เฮาก็ได้ตั้งแต่คุณงามความดีก็ปล่อย แม้กระทั่งไปในเมืองในนา บ่ว่าสิเป็นทางไปทางใดทางบ้านเพิ่นน่ะ ผู้เพิ่นฮักแพงเฮา เพิ่นก็ทักมาบอก เห็นอยู่ ไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ เห็น ก็ปล่อยเพิ่น เพิ่นมีความสุขในสิ่งที่เขาทำ ก็ปล่อย เราก็จงมีความสุขกับเขาที่เขาทำ ฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ แล้วรับงานต่อปีหน้าก็คือ รับงานร้องงานรำ ได้ไปตระเวนรับใช้มอบความสุขให้พี่น้องประเทศนั้นประเทศนี้ ก็ถือว่ายังมีเหื่อมีแฮง อายุก็หลายแล้วเนาะพี่น้อง อันเพิ่นเอิ้นใส่เอิ้นหา ก็ไปซั่นล่ะพี่น้อง ไปมอบความสุข เพราะว่าเฮาก็เป็นศิลปินนักร้องหมอลำ อันมันเป็นครู เป็นอาชีพติดตัวเฮาแล้ว สิ่งที่มอบความสุข แม้นสิเจ็บช้ำน้ำใจปานใด เฮาก็ต้องเฮ็ดให้พี่น้องด้านหน้าเวที พี่น้องตรงนั้นมีความสุข มีรอยยิ้ม เอาฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้ คลิปนี้ขอกล่าวขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ก็สิพยายามถ่ายทอดคลิปออกมาเรื่อยๆ นะคะ พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า